ยาอัวลัลอาวลีน วะยาอาคีรอนอาคีรีน วะยาซัลกุวะติลมาตีน วะยารอฮิมันมาซากีนวะยาอัรฮามัรรอฮิมีนเท่านี้พี่น้อง สุดท้ายในค่ำคืนนี้ อยากจะขอฝากพี่น้องถึง ดุอาบทหนึ่งนะที่เราจะนำไปอามาลและรู้สึกว่ามีผลบุญคุณค่าอย่างมากมาย ก็คือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่ท่านหญิงฟาติมาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา บรรดาโลกของท่านรอซูลุลลอฮ์พี่น้อง ชายสามหญิงสี่เหมือนที่พี่น้องเข้าใจนั่นแหละ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์รักมากที่สุดจากลูกสาวของท่านก็คือท่านหญิงซีตีฟาติมาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา นบีรักมาก รักมากกว่าโลกคนอื่นๆพี่น้อง โอ้ถามว่าเลยนบีไม่อาเดนที่รักโลกไม่เท่าวันนี้ล่ะ รักนั้นในใจนั้นพี่น้องรักคืออยู่ในหัวใจนั้นไอ้นี่ชาโรอนุโลม เคยมั่งแบ่งความรักเท่ากันพี่น้องลองคิดแลโลกบัวเราเองนี่ถามว่าเรารักให้เท่ากันไม่เท่า มันมีแหละคนหนึ่งที่เรารักนั้นเพราะว่าเจ้าเจ้านั้นที่เรารักมันคงเร่งกับเรานั่นนะนะมันเอาชาเย็นมามั่งแล้วมันเอาชาโก้ยมามั่งเอาปลาว่ามาแควนอยู่ตรงนั้นตรงนี้อ่าเราชอบเลยอ่าเรารัก เพราะฉะนั้นพี่น้องกับหัวใจรักโลกไม่เท่านี้คือชาโรอนุโลม ทำยาก แต่ที่ชาโรวางหูกลมออกมาว่า ให้เท่าเทียมกันในบรรดาโลกนี่คือสุนัตให้แก่พ่อแม่ เวลาแบ่งทรัพย์สินสมบัติต่างๆนี่สุนัตให้แบ่งเท่าๆพี่น้อง นะนะไม่ต้องไปคิดแล้วใจช่องส่วนนะใจช่องรายยิ่งหนึ่งรายนะใจตรงนั้นไม่ต้องพี่น้องไอ้นั่นไหวเวลาก็ปันสากาเราเสียชีวิตเร็วแล้ว ไอ้ที่เรามีชีวิตอยู่พี่น้องลูกชายหนึ่งรายลูกหญิงหนึ่งรายลูกชายหนึ่งตูลูกหญิงหนึ่งตู นี่คือสุนนะและสุนัตนะสุนัตและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เท่าเทียม ในการปฏิบัติภายนอก จนกระทั่งว่าลูกเราพี่น้องสมมติว่า บางส่วนของของอุลามะบอกว่า ขนาดห้อมแกมนี่พี่น้องครับ ห้อมบังมาแล้วห้อมน้องมาแล้วนะ ห้อมคนนี้แล้วต้องห้อมคนนู้นแล้วเพื่อต้องการให้มีความ เท่าเทียม ถึงแม้ฮุกมจะสุนัตก็ตามพี่น้องนะแต่สิ่งที่เล็กน้อยเล่านี้นี่ ก็ให้เกิดฟิตนะห์ในครอบครัวได้ พอเด็กเติบโตไปเบื่อมาไม่อ้อนรักกับจานนัวรักกับคนนู้นเลยมากว่าอ่าเนี่ยมันจะเป็นปมที่ฝังให้กับลูกของเรา เพราะฉะนั้นในการกระทำภายนอกพี่น้อง ให้เท่าเทียมกัน ส่วนในจิตใจพี่น้องครับ จิตใจนี่เป็นสิ่งที่ชะรออนุโลมให้นะซึ่งท่านนบีเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักซีตีฟาติมะห์เหลือกว่าโลกคนอื่นๆเสร็จแล้วในครั้งที่ซีตีฟาติมะห์นี่ประสบความเกิดป่ายอหัน ความลำบาก ความอัตคัด ความขับเขบในการใช้ชีวิตบนโลกดุนยา ถามเถิดพี่น้องเคยมั่งไม่เคยพบ ความลำบากที่เราใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี่ไล่ต่อไล่ประการที่รุมเร้ามาในชีวิตของเรา ขณะเดียวกันเราอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องบางส่วนไม่ประสบหรือเล็กน้อยแต่บางส่วนที่ประสบความเกิดป่าย่อหันความลำบากความอัตคัดความขับเขบในเรื่องต่างๆบนโลกดุนยานี้ ซีตีฟาติมาไปบอกท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอก อาวีรีดได้บอกดุอาบทนี้ ให้แก่ พระนางซีตีฟาติมาได้นำไปอามานยึดถือปฏิบัติ ขณะเดียวกันท่านนบีบอกว่าดุอานี้นี้ท่านเองได้รับการสอนการบอกมาจากท่านญิบรีนอะลัยฮิสสลามอีกทีหนึ่ง ซึ่งดุอาบทนี้พี่น้องเราว่ามากเป็นประจำ ยิ่งว่ามากเท่าใดแต่ละวันเป็นสิ่งที่ดีมากๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะปลดความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความอัตคัดความขับเขบและให้ทางออกในชีวิตของเราโดยเฉพาะปัญหาในครอบครัวของเรา ซึ่งท่านนบีได้สอนฟาติมาห์ว่า ยาอาวะลัลอาวะลีน วะยาอาคีรอนอาคีรีน วะยาซัลกุวะติลมาตีน วะยารอฮิมันมาซากีนวะยาอัรฮามัรรอฮิมีนเท่านี้พี่น้อง เนาะ สักทีก่อนเลยพี่น้องนะนะนะ ยาอาวะลันอาวะลีนวะยาอาคีรอนอาคีรีนวะยาซัลกุวะติลมาตีนวะยารอฮิมันมาซากีนวะยาอัรฮามัรรอฮิมีน ตรงนี้ผมคิดว่าคงจะ จำพี่น้องนะเดี๋ยวถ้าไม่จำอินชาอัลลอฮ์ที่มันตัดเป็นคลิปแล้วก็เดี๋ยวคอย อ่าเผยแพร่ให้พี่น้อง